ไม่น่าเอามาด้วยเลย อาย
ไก่วิบัน
โอ้ย
อันไหนอันไหนเอาหยิบให้พี่อายเร็วอ่ะให้พี่อาย
เอ้ยไม่ใช่
ให้พี่อาย
พี่อายครับ
ไหนพี่อาย
เอาอีกแล้วเฮ้ยแต่ไม่เท่าวาลิสเลยอ่ะ
เออดูไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ไม่เปรี้ยวเหรอโอ้
เปรี้ยวไหมครับ
ไม่เปรี้ยวอุ้ยชอบ
กินไปกินไป
เอากินข้าวคำหนึ่งด้วยกินข้าวคำหนึ่ง
ไม่เอาไม่เอา
เปรี้ยวไหม
หนึ่งสองสาม อ่ะกอดกันหน่อยกอดกันหน่อยรักกัน หนึ่งอ่ะหนึ่งสองสาม เอาหอมแก้มป๊าหน่อย หอมแก้มป๊าหน่อย
ว่ามีหลาย
มาเลยแต่ไม่
Happy birthday.
สีแดง
Happy birthday. Happy birthday.
แม่คะบอกไม่เข้า
เออเอา
Happy birthday to you.
โอ้
Happy birthday to you.
เอาดาว
Happy birthday to you.
เอ็งไข่หน่ะ
ป๊าป๊าไปด้วยป๊าป๊า
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
แล้วลูกไปอยู่ข้างหลัง ข้างหลังน้องก็ได้เออพี่กาพี่กาค่ะ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อายเป่าอายเป่าเย้
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เดี๋ยวไป
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
We sing happy birthday to you, and may all your dreams come true.
Happy, happy birthday.
This is your birthday song.
Celebration all night long.
May all your dreams come true. We sing all together. Happy birthday to you. Happy birthday celebration. Party night, could feel the vibration. Lights are bright, we're feeling alright. We're dancing till the morning light. Happy birthday celebration. Everybody get the temptation. Once again, this is.
ยาย พี่ตื่นเต้นไหมอ่ะ
อะไร
ไม่ให้ถ่าย ไหนชอบไว้นะ
หาตั้งกล้อง ขนม วุ้นกรอบเยลลี่กรอบปิโป้กรอบ
เอาเปิดดิ
สี กดได้ อือหือ
ชอบไหม มีคนเอาของขวัญวันเกิดเหมือนเอิญไง
อยากดูของแม่
โอ้อยากดูเองมากกว่าดู
นี่มีอัดคลิป
เฮ้ยอยากได้อ่ะ
เกิดเปิดเลยแกะเลย ชอบไหม
นี่ไงบอกว่า แล้วว่าใครซื้อตามเอิญ
เอา
ไม่มีชุดเหรอ
ไม่มีดิชุดไปซื้อเอา
คือต้องไปซื้อ
ไออาถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย น้องเอิญไออา
ปัดแก้มนี่ดิ้งสวยเลย
หนึ่งสองสาม
หน้าเหมือนแอน
น้องเอิญด้วยน้องเอิญด้วยให้เข้ามาใกล้ๆอ่ะหนึ่ง
เหมือนโอบเลย
หนึ่งสองสาม อ่ะ
เหมือนโอบเลยนะ
นี่เดี๋ยวป้าช่วยแกะตรงนี้ให้ อายของ
มันน่ารักตรงไหนอ่ะ
ไม่น่ารักตรงเนี้ย
น่ารักจะตาย
โอ้ยอ้วนอ้วนฟุกลุก
อาย อายแกะเองอันนี้ของแม่
เหมือนน้องเอิญเลยอ่ะ
อีกเลย
น่ารักเหมือนเอิญเลย
ป๊าป๊าเอามีดเก็บหน่อยค่ะป๊าป๊าไปนั่ง
มันคือฟิล์มโทรศัพท์
ตรงนั้น น้องเอิญขยับให้ป๊าป๊านั่งด้วยค่ะ
โอเค
ไม่ใช่บอกนะของแม่เป็นชุด
อืม
โอ๊ย ไม่ใช่ อะไรอ่ะ
ใช่ถูกด้วย
แม่นแม่น
หรือว่าใครซื้อตามเนี่ย ไม่เป็นไรนะไม่ต้องเสียตังค์อย่างน้อยก็ไม่ต้องเสียตังค์
ขอเล่นด้วยนะ
ใช่
ชอบไหมคะชอบไหมลูก
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ไม่รู้ว่าชอบหรือเปล่าชุดเนี้ย
ชอบค่ะชุดไหนก็ได้น่ารักหมดเลย
ต้องเจาะหาให้เลย
อย่าจับ
เอาไว้นอนด้วยนะเอาไปนอนด้วยนะคืนนี้
ชื่อน้องอะไรดีคะตั้งชื่อน้องอะไรดี
พี่น้อง
น้องแมว
น้องหมี
อ่ะหันมาถ่ายรูปหนึ่งสามคนเลยสามคนเลย อ่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอีกทีหนึ่ง มีคนฮุบวงในแล้ว
อยากได้น้องเราก็ซื้อน้องมาให้
น้องหมี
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 เคยให้เอิญเฟิร์นให้ตัวนี้
ไม่ว่าเงิน
หลายชั้นนะ
โอ้โห หลายชั้นมาก
ทำไมหลายชั้น
สรุปให้เงินมาแค่ โอ้โห หลายชั้นหลายชั้นหลายชั้น
โอ้โหเกินกระดาษแล้วนะ
ทำไมใช้ชั้นเดียว
มีสีชมพูอีกอะหรือสีเหลืองอ๋อสีขาว โอ้ยขี้เกียจ
สรุปเปิดมาเลยนะเอาสุขสันต์วันเกิดนะ
เป็นการ์ดเปิดออกเป็นการ์ด
เฮ้ยทำไมได้เยอะบอกคุณย่าบอกว่าปกติให้คนละ2,000น่ะเฮ้ย
3,000ว้าว
เลยดีกว่า
ทิ้งด้วย
ไม่เดี๋ยวค่อยทิ้ง ให้ เฮ้ยอะไรอะตัวต่อจิ๊กซอว์เหรอ
เอ้ย เอ้ยเหมือนของไอ
เหมือนไอตัวต่อจิ๊กซอว์เลยอะ ไอของพี่มิวปะ
ของไอของไอหรือเปล่า ที่จะไอบอก
เออ
มันเกี่ยวกับอะไรนะเออคอควายเลย อืมใช่ใช่หรือเปล่าไม่น่าใช่
คืออะไรคอควายเลยเนี่ย
คอควายมาม้ามาม้า
คือยังไง
คำใบ้ของความขวัญ คอควายมาม้าไง
คืออะไรอะความสุข
ความ ต่อได้ อืม
นะ ต่อไปของเอวาปะ ใช่แหละ Happy birthday พี่อาย พี่อาย
เออเหมือนกันเป็นสี อย่า
ไม่ได้แกะก็แค่แตะๆดูช่อง โอ้ยจะแกะแล้วเอาไปเลย
สุดท้าย
ไปเดี๋ยวมันยับออก ฉีกไปเลยฉีกไปเลยไม่ต้องใช้ อะไรอะ iPad <laughs> เดี๋ยวบอกว่าจะหลายชั้นเหมือนคุณย่าอีกอะ เปิดมาอีกชั้นหนึ่ง อะไรอะ
ถุง
ถุง
นะถุงแค่ระบายสี แค่ระบายสี เหรอ
ไม่ได้ใช่แหละ
อื
ขอเล่นด้วย
มไม่ให้
ต้องให้
อ่า
อะไรอ่ะ
เสื้อนะ นี่ไง เสื้อ
โอ้โหสีถูกใจเลย โอ้โห
ว่าต้องเป็นเสื้อของพระกุ้ง
แม่ทำผ้าไหม อ่านการ์ดหน่อยค่ะที่ป้ากุ้งเขาเขียนนะอ่านให้ฟังหน่อย
ครูน้องอาย คนสวย ของป้ากุ้งน่ารักสดใส ทุกช่วงเวลานะ ศิลปินน้องอายขอให้ความฝันเป็นจริงนะคะ รักน้องอายนะคะ จาก ฟอร์มป้ากุ้ง ป้าเก๋
ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ให้ของขวัญน้องอายนะคะขอบคุณค่ะ